สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ คุณครูวาวจะสอนเด็กๆเขียนกอไก่นะคะ เขียนกอไก่ถึงจอจานค่ะ มาดูกัน ตัวแรกนะคะกอไก่อ่านว่ากอ เด็กๆพูดตามค่ะกอไก่อ่านว่ากอ เวลาเขียนนะคะ เด็กๆดูนะ ขีดขึ้น เขียนไปข้างหน้า เอียงขึ้น เอียงลง ขีดตรงลงไปนะคะ ต่อไป ขอไข่ ขอไข่อ่านว่าขอ เด็กๆพูดตามค่ะ ขอไข่อ่านว่าขอ ดูคุณครูวาเขียนนะคะ ม้วนหัว เอียงขึ้น เอียงลง ขีดเอียงลงอีกทีหนึ่ง ขีดตรงลงมา นอน ขึ้น เด็กเขียนได้ไหมคะ ค่ะ ต่อไป ขอขวด ขอขวดอ่านว่าขอ เด็กๆพูดตามค่ะ ขอขวดอ่านว่าขอ ขอขวดจะหัวแตกนะคะ เขียนมือหัวขอไข่ มันขึ้น เอียง เอียง อ้อ คุณครูว่าเขียนผิด เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ ม้วนหัวเหมือนขอไข่ เอียงขึ้น อยาก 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 เด็กเขียนได้ไหม แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ คอควาย คอควายอ่านว่าคอ เด็กๆพูดตามค่ะ คอควายอ่านว่าคอ นะคะ แบบนี้ เอียงลง ขึ้น เอียง เอียง ตรงลงมานะคะ ต่อไปค่ะ คอคนนะคะ คอคนอ่านว่าคอ เด็กๆพูดตามค่ะ คอคนอ่านว่าคอ เขียนอย่างนี้นะคะ ขีดไปด้านหลัง ม้วนขึ้น ม้วนขึ้น เอียงลง ขึ้น เอียง หยัก หยัก เขียนได้ไหมลูก เขียนได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ คอระฆัง อ่านว่าคอ เด็กๆพูดตามค่ะ คอระฆัง อ่านว่าคอ คุณครูเขียนให้ดูนะคะ ม้วนหัว ลง ขึ้น เอียง หยัก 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 เอียง ขีดตรงลงมา ม้วนไปข้างหน้า ถอยหลัง ขึ้น ได้ไหมลูก เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป ที่ตัว งองูนะคะ งองูอ่านว่างอ เด็กๆพูดตามค่ะ งองูอ่านว่างอ เขียนแบบนี้นะคะ ขีดหัวขึ้น ม้วนขึ้น ขีดตรงลงมา แล้วก็เอียงขึ้นไป ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นจอจานนะคะ จอจานอ่านว่าจอ เด็กๆพูดตามค่ะ จอจานอ่านว่าจอ ดูคุณครูวาวเขียนให้เด็กๆดูนะคะ ขีดไปข้างหน้า ม้วนขึ้น เอียงลง ขึ้น เอียง เอียง เด็กๆเขียนตามแบบนี้นะคะ เขียนเสร็จแล้วเด็กๆส่งงานมาให้คุณครูวาวดูด้วยนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเด็กๆ